เอาครับมาต่ออีกหนึ่งคันครับ ไอ้อะ ติดโบแพ็คคู่เลยนะครับเนี่ย คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ เอส พี ครับจากคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีครับ ไอ้ยังไม่ธรรมดาเนาะ โอ้ คันนี้หอนดีจัดครับ ใส่โบ สปริงซิ่งอีก ใส่สปริงซิ่งของชัชวานครับ เอาดันแพ็คคู่ให้ดูหน่อยครับ โอ้ เสียงเกาะโบดีจัดครับ โอ้ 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 แม่ แอล ห้าสิบ มาแรกๆเขาว่าใจมันสั้นนะครับถ้าใส่โบไปนี่น่าจะยาวเหมือนกันนะครับเนี่ย เอา ลุยเลยโอ้ จัดจัดว่าเด็ดเลยครับดิ ติดโบแพ็คคู่ครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบไดเรกครับเกาะโบครับ โอ้ โอ้ทีเด็ดเลยครับเนี่ย โอ้โห เกราะโบนี่ต้องมี ต้องมีกรองครับ ใช้กรองเปียกก็ได้กรองแห้งก็ได้นะ อากาศจะสดตัวนี้นะ โอ้ ชอบเสียงนะ โอ้ มา เออ โอ้ โอ้ดีจัดครับ เป็นโบ หนึ่งจุดเก้า นะครับเนี่ย ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เป็นเครื่อง Direct สี่สูบ Direct Injection ครับเกราะโบ หนึ่งจุดเก้า โอ้ โอ้ อ้าว โอ้ แพ็คคู่ครับ โอ้ โอ้ ทีเด็ดครับ มาดูว่าใครจะแรงกว่ากัน โอ้ โอ้ เหยียบเบาๆก็แรงแล้วครับเนี่ย เสียงไหม แรงครับ แอล ห้าสิบ ครับ พัฒนาจาก สี่เจ็ด นี่ค่อนข้างจะดีมากครับ แต่ผิด ถ้ารถยังไม่ได้เกาะอะไรไม่ได้ทำสปริงนี่น่าจะใจเขาว่าใจสั้นกว่า สี่เจ็ด นะ แต่ว่ามา ใส่สปริงขึ้นนี่ ใจน่าจะยาวขึ้นแล้ว ใจยาวได้เกาะโบอีกครับไม่มีหมดครับ โอ้ อะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับนี่ โอ้ ใส่ทีละครึ่งกองหกล้อเลย โอ้ เออว่าสุดกันเลย เอ้า โอ้มา โอ้ นี่ เอ้า คันนั้นนี่ ไม่ใช่ เอส พี แล้วนะ อ๋อ น่าจะดันคนละสไตล์กัน โอ้ นี่แหละครับ โอ้เสียงดุดันจริงๆครับ โอ้ แป๊บเดียวครับสองคัน สองคันบวกโบเข้าไปนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ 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 เสียงไหม โอ้ เสิร์ฟถึงที่แล้ว คันนี้นี่เสียงโบไม่หอนนะแต่คันนี้นี่หอนดีจัดครับ มา เออ เออ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โหอะไรจะเด็ดขนาดนี้ครับ มันต้องเจออย่างนี้ครับมันแน่นอนครับ โอ้ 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 โอ้ด้านบนมีฟอร์ดนะพี่น้อง น่าจะฟอร์ดอะไรวะน่ะ ฟอร์ดหกพันเนี่ย ไม่งั้นห้าพันห้าพันห้านะ มาแล้ว แม่เสียงมันยางได้ใจแล้วครับนี่ ดินด่วนลำโดม กำลังเขา โอ้ อ่ะ เกาะโบดีครับคันนี้ โอ้ โอ้ อ่า สนใจก็จัดเลยครับ น่าจะไม่แพงเนาะ ถ้าโบเด็ดๆนี่ก็ ช่างกี้เทอร์โบนะครับ ช่างกี้โบแดงกำแพงเพชรนี่เด็ดแน่นอนครับ แต่รถผมใส่สปริงของช่างกี้นะครับเพราะว่าโอเคอยู่นะ สปริงช่างกี้ก็ สุดยอดเหมือนกันครับก็สุดยอดกับ แรงพอๆกันอยู่ที่คนตั้งปั๊มนะครับ คนแต่งปั๊มให้ครับ โอ้ เอา โอ้ จัดว่าเด็ดแล้วครับนี่ แม่ มา นี่ โอ้ อุ้มดินเต็มผานเลยครับ ไปไร่นาแถวบ้านผมนี่สบายเลยครับ ฟอร์ดนี่ต้องยอมแน่นอน <laughs> หยอกหยอกครับสู้ฟอร์ดไม่ได้หรอกลากดินไกลๆเนี่ย มันคนละสไตล์กันเนาะ เอ้า ตัวนี้เป็นรถที่รอบจัดนะครับเอ้า สี่ล้อนี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ส่วนใหญ่จะ เป็นรถที่รอบจัดช่วงต้นนะครับ ถ้าลากดินยาวๆนี่ต้องฟอร์ดครับฟอร์ดเพลาเดียวนะครับ พวกฟอร์ดเพลาเดียวที่ลากดินไกลๆนี่ต้องยอมนะครับ เขาลากดินอุ้มดินอย่างฝีมือเลยล่ะฟอร์ดนี่ มา โอ้ แม่ แน่มากครับนายแน่มาก เสร็จแล้วบ่ดิ นายมีแต่งแถวนี้อีกสักเล็กหนึ่ง เอ้าเปลี่ยนมุมหน่อย โอ้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แม่ใครสนใจก็ จัดเลยนะครับนี่ขนาดโบ หนึ่งจุดเก้า นะ โบ หนึ่งจุดเก้า อีซูซูนี่ เจอแบบนี้ไปไม่เป็น อ้าว โบ หนึ่งจุดเก้า ยังขนาดนี้ครับ มาดูว่า สามพัน จะขนาดไหนต้องรอชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพี่น้อง หอนดีไหมล่ะ